เริ่มต้นนะคะ ให้ถักโซ่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบโซ่นะคะ เราก็ได้โซ่ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบโซ่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเลื่อนห่วงติดเป็นวงกลมนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นจะมาเริ่มแถวที่หนึ่งนะคะ เริ่มต้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม ทำแทงลงหลักถัดไปนะคะ ทำพอหนึ่งคอ โซ่สาม พันหัวเข็ม เราจะข้ามไปสามหลักลงหลักที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แทงลงหลักที่สี่ ทำพอหนึ่งคอ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงหลักถัดไป ทำพอหนึ่งคอ ได้แบบนี้นะคะ โซ่สาม พันหัวเข็ม ข้ามสามหลัก หนึ่ง สอง สาม ลงหลักที่สี่ ทำพอหนึ่งคอ พันหัวเข็ม แทงลงหลักถัดไป ทำพอหนึ่งคอ แถวนี้นะคะ ลายจะเป็นแบบนี้นะคะ ถักไป ถักแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะจบแถวเลยนะคะ เราก็ถักมาถึง ใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ เราก็โซ่สาม แล้วก็เลื่อนห่วงติดกับโซ่สามที่เราเริ่มต้นนะคะ จบแถวที่หนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนับดูช่องนี้นะคะ อันนี้นะคะ ให้นับ หลักแบบนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด สามสิบหกนะคะ ถึงจะพอดีนะคะ ถ้าเกิดว่าขาดหรือเกินให้ รื้อและถักใหม่นะคะ จะได้สามสิบหกพอดีนะคะ ต่อมาแถวที่สอง เริ่มต้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม หนึ่งครั้ง แทงลงบนหลักแรกที่เราเริ่มนะคะ ก็คือบนโซ่สามนี้นะคะ ทำพอหนึ่งคอ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงหลักถัดไป แบบนี้ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงบนหลัก ทำพอหนึ่งคอ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงหลักถัดไป ทำพอหนึ่งคอ พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง แทงลงหลักเดิม ทำพอหนึ่งคอ นี่นะคะ จากนั้นก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลง พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง แทงลงบนหลักเดียวกัน จากนั้นก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงหลักถัดไป โซ่สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงหลักถัดไป พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงหลักเดียวกัน แถวนี้นะคะ หน้าตาจะจะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งลายนะคะ หนึ่งช่วงลายจะเท่ากับสองช่องนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ หนึ่งลายนะคะ จะ จะมีสองช่องแบบนี้นะคะ ก็คือจะมี พอหนึ่งคอสองครั้ง พอหนึ่ง พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง โซ่สาม พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง แล้วก็พอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ จะเท่ากับหนึ่งลายนะคะ อันนี้คือหนึ่งลาย อันนี้คือสองลาย เดี๋ยวจะถักให้ดูอีกหนึ่งลายนะคะ โซ่สาม อันนี้คือเราได้สองลายแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวลายที่สามเราก็จะมา ทำพอหนึ่งคอนะคะ สองครั้ง บนหลักเดียวกัน ทำพอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง อันนี้คือเริ่มต้นลายนะคะ อันนี้คือเป็นหนึ่งลายไปแล้ว อันนี้คือเริ่มต้นลาย โซ่สาม พันหัวเข็ม แทงลง ทำพอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง จากนั้นทำพอหนึ่งคอสองครั้งบนหลักเดียวกัน นี่นะคะ คือจะได้หนึ่งลาย แบบนี้คือเรียกว่าหนึ่งลายนะคะ จากนี้มาจากจุดนี้มาจุดนี้เรียกว่าหนึ่งลาย แถวนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ แล้วก็ถักมาจนจะจบแถวแล้วนะคะ เราจะจบแถวด้วย พอหนึ่งคอสองครั้งบนหลักเดียวกันนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม แทงลงบนโซ่สามที่เราเริ่มเลื่อนห่วง แบบนี้นะคะ จบแถวที่สอง ต่อไปแถวที่สาม แถวที่สามนะคะ ให้เราเลื่อนห่วงนะคะ เลื่อนห่วงมาหนึ่ง สอง สาม เลื่อนห่วงมาสี่ครั้งนะคะ แบบนี้ ให้มาอยู่จุดกึ่งกลางนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ผ่านหัวเข็มหนึ่งครั้ง เราจะทำ พอหนึ่งคอนะคะ รวบพร้อมกัน สามหลักนะคะ โดยแทงลงที่หลักเดียวกันนะคะ โซ่สามนี้ก็นับเป็นหนึ่งหลักของพอหนึ่งคอนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องถักเพิ่มอีกสองหลักนะคะ ก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแทงลงบน บนหลักเดียวกัน พันหัวเข็มเกี่ยวผ่านสอง พันหัวเข็มแทงลง จุดเดิม เกี่ยว ไหมผ่านสอง เท่ากับเหลือสามนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านทั้งหมด เป็นสามครั้งแบบนี้นะคะ จากนั้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง คราวนี้นะคะ เราจะมาแทงลงตรงนี้ เราจะมารวบห่วงพร้อมกันสามครั้งเหมือนเหมือนกันกับตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราจะมาแทงลงทุกหลักของสามหลักนี้นะคะ เกี่ยวไหมผ่านสอง พันหัวเข็ม แทงลง เกี่ยวไหมผ่านสอง พันหัวเข็ม แทงลง เกี่ยวไหมผ่านสอง แบบนี้นะคะ จากนั้นก็รวบพร้อมกัน แบบนี้ ถัดมานะคะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เออ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่โซ่สามนะคะ พูดผิดนะคะ ตรงนี้เป็นโซ่ห้านะคะ นี้เราได้โซ่สามนะคะ เราถักสี่ห้า ตรงนี้โซ่ห้านะคะ ไม่ใช่โซ่สามนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง รวบพร้อมกันเหมือนกับตรงนี้เลยนะคะ มาตรง ตรงนี้ ทำเหมือนกันกับตรงนั้นเลย นี่นะคะ โซ่ขั้นนี้เป็นโซ่ห้านะคะ อันนี้คือจุด จุดเริ่มต้นของลายนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็ม คราวนี้เราจะมาถักแบบนี้นะคะ ลงตรงนี้ ลงตรงกลาง แทงลงที่โซ่ โซ่ที่สองนะคะ ระหว่างกลาง ก็ทำรวบพร้อมกันสามครั้งนะคะ บนหลักเดียวกัน นี่นะคะ รวบพร้อมกันแบบนี้ จากนั้นก็โซ่สาม ทีนี้เราก็จะมารวบพร้อมกันตรงสามหลักนี้อีกนะคะ นี่นะคะ แถวนี้นะคะ ลายจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เท่ากับหนึ่งช่วงลายนะคะ อันนี้คือหนึ่งช่วงลาย แล้วเราก็ขั้นด้วยโซ่ห้า ขั้นลายด้วยโซ่ห้านะคะ เดี๋ยวจะถักให้ดูอีกหนึ่งลายนะคะ พอเราขั้นโซ่ห้าแล้วเราก็ทำเหมือนเดิม โซ่สาม แทงลงตรงกลาง โซ่สาม อันนี้รวบพร้อมกัน นี่นะคะ อันนี้คือหนึ่งลาย ขั้นด้วยโซ่ห้า อันนี้คือหนึ่งลายเหมือนกัน แถวนี้นะคะ ดูดีๆนะคะ ถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ เราก็ถักมาจนจะจบแถวแล้วนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มแล้วก็รวบพร้อมกันสามครั้งนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็โซ่สาม มาเชื่อมต่อ เชื่อมต่อตรงจุดที่เรารวบห่วงนะคะ นี่นะคะ เชื่อมต่อแบบนี้นะคะ ในแถวที่สามนะคะ ต่อไปแถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่นะคะ เริ่มต้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงตรงหลักเดียวกันนะคะ ทำพอหนึ่งคอแบบนี้ พอได้แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่นะคะ แล้วก็มา เราจะ ข้ามตรงนี้นะคะ มาลงตรงนี้ ลงตรงโซ่ห้าด้านล่างนี้นะคะ ทำ คอทอนะคะ ควักธรรมดานะคะ จากนั้นก็โซ่สี่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เราจะมาแทงลงตรงจุดกึ่งกลางของลายนี้นะคะ ตรงจุดที่เรารวบห่วงนะคะ ทำพอหนึ่งคอ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงหลักเดิม ทำพอหนึ่งคอ จากนั้นก็ ขั้นนะคะ ขั้นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงตรงหลักเดิม ทำพอหนึ่งคอ พันหัวเข็มหนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แทงลงหลักเดิม นี่นะคะ โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาควักธรรมดาลงตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคะ แถวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ลายนะคะ ก็คือจะมี คอทอ โซ่สี่ พอหนึ่งคอ สองครั้ง ขั้นด้วยโซ่สาม พอหนึ่งคอสองครั้ง บนหลักเดียวกัน โซ่สี่นะคะ เดี๋ยวจะถักให้ดูอีกหนึ่งลายนะคะ โซ่สี่ พันหัวเข็ม แทงลง ทำพอหนึ่งคอ พันหัวเข็ม ทำพอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้ง ขั้นด้วยโซ่สาม พันหัวเข็ม แทงลงบนหลักเดิม ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้ง โซ่สี่ คอทอ นี่นะคะ แถวที่สี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ แล้วก็ถักมาจนใกล้จะจบแถวเลยนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะก็โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พันหัวเข็มนะคะ ให้เรามาแทงลงตรงจุดที่เราเริ่มต้นนี้นะคะ พันหัวเข็มทำซ้ำอีกหนึ่งครั้ง บนหลักเดียวกัน แบบนี้นะคะ จบแถวนะคะ ให้เราทำโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม แทงลงตรงโซ่สามที่เราเริ่ม เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา เกี่ยวไหมผ่านทั้งหมด แบบนี้นะคะ จบแถวที่สี่นะคะ ต่อไปแถวที่ห้า แถวที่ห้า เริ่มต้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม แทงลง เราจะรวบพร้อมกันนะคะ สามครั้งนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง คราวนี้เราจะมาแทงลงตรง โซ่สามด้านล่างนี้นะคะ ทำพอหนึ่งคอ แบบนี้ พันหัวเข็ม แทงลงหลักถัดไป ทำพอหนึ่งคอ พันหัวเข็ม แทงลงหลักเดิม ทำพอหนึ่งคอ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้โซ่สี่นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง มาแทงลงตรง ตรงหลักนี้นะคะ ทำพอหนึ่งคอ ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้งบนหลักเดียวกัน พันหัวเข็ม แทงลงบนหลักถัดไป ทำพอหนึ่งคอ อันนี้คือ เริ่มต้นลายนะคะ เริ่มต้นลายของแถวที่ห้านะคะ อันนี้นะคะ โซ่สาม พันหัวเข็ม เราจะแทงลงตรงกลางนะคะ คือโซ่สาม โซ่สามตรงนี้นะคะ เรา ให้เราแทงลงตรงโซ่ตรงกลางนี้นะคะ เราจะทำพอหนึ่งคอรวบพร้อมกันสามหลักบนหลักเดียวกันนะคะ สามครั้งบนหลักเดียวกัน แบบนี้ จากนั้นก็โซ่สาม พันหัวเข็ม แทงลงบนหลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงหลักถัดไป ทำพอหนึ่งคอ ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้งบนหลักเดียวกัน นี่นะคะ ลายของแถวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ คือตรงนี้จะขั้นด้วยโซ่สี่ แล้วก็พอหนึ่งคอสองครั้งบนหลักเดียวกัน พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง ขั้นด้วยโซ่สาม พอหนึ่งคอสามครั้ง บนหลักเดียวกันรวบห่วงพร้อมกันนะคะ โซ่สาม พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง พอหนึ่งคอสองครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ แถวนี้นะคะ จะเป็น ลายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่ง อีกหนึ่งลายนะคะ โซ่สี่ พันหัวเข็ม พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงหลักเดิม แทงลงหลักถัดไป โซ่สาม พันหัวเข็ม แทงลงตรงกลาง โซ่ตรงกลาง พอหนึ่งคอ สามครั้งบนหลักเดียวกัน รวบห่วงพร้อมกันนะคะ โซ่สาม พันหัวเข็ม แทงลง พันหัวเข็ม แทงลงหลักถัดไป ทำพอหนึ่งคอ ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้ง นี่นะคะ แถวนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถัก ถักต่อไปจนกว่าจะจบแถวเลยนะคะ เราก็ถักมาจนก็จะจบแถวแล้วนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะ เราก็ทำ โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้โซ่สี่นะคะ แล้วก็จะมา เลื่อนห่วงนะคะ รอหอติดกับ จุดที่เรารวบที่เราเริ่มต้นนี้นะคะ แทงลงไป จะได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่ห้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแถวที่หกถึงแถวที่สิบในวิดีโอคลิปที่สองกันนะคะ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ